ฟังเลยก็เรียกเว้ยเนาะ
ไทย
ไข่บิณฑบาตได้มาเช้านี่ดอก
ไม่ไกลเลย
ไข่เค็มไข่เค็ม
ไข่เค็มเออสมมติสมมติตลกดิเก๋
ไข่เค็มไข่เค็ม นะ
เอาอย่างนั้นเสียเวลา
พลาดไปจะมากราบ เสียเวลา
พบกับพระเอกรูปงามรำสวยจากพระนครศรีอยุธยา
โอ้ลิเกภาคกลางนี่
ที่เกภาคกลาง
มันมันภาคลิเกโคราชบ้านเองไม่ใช่ภาค
เลยหุ่นนะออกโรงแล้ว
เป็นยังไง
ลิเกอยุธยาจะร้องเสียงหวานหวาน
มันที่ว่าไง
นี่ รำอย่างสวยเลย
อืม
วันราม
ขอบคุณนะฮะพี่น้องชาวตำบลสำโรง
ยามอรุณ
ตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยางนครราชสีมา
ว่ามีโลกมุลวาระ อีกทั้งแสงทองส่องศีรษะ ว่าเบิกแสงสาสิธร ว่าเจ
ขอบคุณนะ
ต สิกเอ
รางวัลน้ำใจที่มอบให้
วิปลาส
พระอาจารย์ยาว
อัตสนิบาตฟ้าแลบ
เออทาง
ฝันได้แม่ไม้เข้ามาอิงมาแอบ
ใจก็หวังทางเพชร
เข้ามาหนุนแน
เจ้านาย
บเนื้ออ่อน
อย่า
พระมากอดหมอน
ทาง
อ่อน